นะคะ วันนี้จะพาไป ให้อาหารปลาดุก ตอนนี้เลี้ยงได้ยี่สิบหกวันแล้วนะคะ ไปดูว่าตัวโตขนาดไหนแล้ว น้องอ๊อฟลงไปข้างล่างเลย อ่าลองดูซิจะมากินไหม นี่จะเป็นบ่อดินนะคะ เอามาแล้ว มาเลยมาแล้ว มาเร็วมากเลย นี่คือปลาดุกเอามาเลี้ยงได้ยี่สิบหกวันนะคะ อยู่หลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ บ่อนี้เป็นบ่อธรรมชาติบ่อดินนะคะ ประมาณช่วงเดือนมกราคมพาน้ำจะแห้ง เราไม่ได้ปูผ้ายาง โตขึ้นเลยนี่ มาวันก่อนตัวเล็กกว่านี้
มาเล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ
อืม มันโตเร็วปลาดุก